เอาละครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Wachi Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Heroes of the Storm นั่นเองนะ ใน part นี้นั้นจะเป็น Genji นะครับ วันนี้จะเล่นเป็น Genji ที่อัพ Ultimate ที่เป็น X-Strike นะครับ จะมาลองให้ดูสายการเล่นกันนะครับ แล้วก็จะเป็นผสมสายสะท้อนไปในตัวด้วยนะครับ เราจะเน้นการสะท้อน damage นะครับ ด้วย Deflect นั่นเองนะ line up ตอนนี้กดมาเป็น Quick Match นะครับ ผมโซโล่มานะ ก็มาสุ่มๆเจอกัน ก็ในในทีมไม่มี support เลยนะครับ ทีมผมนั้นจะมีอ่า Falstad นะครับ มี Arthas Valla แล้วก็ Asmodean นะครับ ฝั่งตรงข้ามมี Samuro Nazeebo แล้วก็ Alarak Muradin Asmodean เหมือนกัน <coughs> ตัวที่เหมือนกันนี้จะเป็น Asmodean นะ เป็น Specialist แล้วก็แต่อีกฝั่งเขามันเป็น Nazeebo นะครับ อาราลักก็ด้วยเหรอ อืม line up ถือว่าสูสีอยู่นะครับ ต่างคนต่างไม่มี support กันนะครับ แล้วแต่ว่าผมมองว่าฝั่งเขาจะมีภาษีดีกว่าเราหรือเปล่าในแง่ของการดันป้อมแล้วก็teamfight นะ ต้องมาดูอีกทีนะครับ ด่านเป็น Tower of Doom นะครับ ดัน base ไม่ได้นะครับ ต้องไล่พังป้อมแล้วกดหอระฆังเอานะ <coughs> ก็มาดูกันอีกที แล้วก็เรื่องของ Ultimate เกมนี้นี่ผมมองว่า ไอ้เจ้า Talent ตอนเลเวลเต็มนะครับ เป็น Talent Level อ่าจำไม่ได้แล้วฮะยี่สิบห้าหรือเปล่า ที่ Talent อันสุดท้ายนะ ต้องมาดูว่าจะเลือกใช้เป็นอ่าซันชินหรือว่าจะใช้เป็นที่ใช้ X-Strike แล้วก็ลด cooldown นะครับ ต้องดูอีกทีนึงนะ เพราะมีความได้เปรียบตรงที่อีกฝั่งเขาเป็นซามูโร่แล้วครับ มันไม่ใช่เรื่องของความได้เปรียบในแง่teamfight นะ ความได้เปรียบเรื่องของการที่ผมจะใช้ skill นะ เพราะว่าถ้าเป็นอัพ X-Strike แล้วแบบว่าโดนเป้าหมายหนึ่งตัวแล้วลด cooldown เนี่ย เวลาซามูโร่เขาแยกร่างมา มันน่าจะนับหมดนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ทำให้ cooldown ในการใช้ X-Strike เนี่ยจะใช้ได้บ่อยมากๆเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ถ้าเราจะเทียบภาษีเรื่องของความแรงเนี่ย การที่จะอัพซันชินมาใช้อะผมมองว่ามันก็ work กว่าในระดับหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะว่าในกรณีที่ซามูโร่เขา ulti มาเวลาเขาปั่นใส่เข้ามานะครับ ถ้าเรากด Deflect เนี่ย ก็คือจะสะท้อน ulti เขาได้แบบเต็มๆเลยนะ เออ แล้วโดนรอบๆด้วยแหละ ต้องดูว่าดีไม่ดีอาจจะได้อัพเป็นอันนั้นนะครับ talent แรกผมอัพ Pathfinder มานะครับ เหมือนเดิมนะ <coughs> เพราะว่าจากที่เคยเล่นเองมานะครับ ผมเคยไปลองเล่นซามูโร่แล้วเจออีกฝั่งเป็น Genji นะครับ แล้วแบบว่า มันปั่นเข้ามาแล้วกด Deflect วิ่งใส่นะ โอ้ถึงกับหนีไม่ทันเลยนะซามูโร่เองนะครับ ถึงกับตายนะ เนี่ยครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ <laughs> โอ
My blade
้ ย
never dulls.
กำลังแพร่มเพลินๆนะ เจอรับแขกเลยชุดหนึ่งแม่มันแยกร่างตีกันเลยเว้ย ตัวหลังนู้นครับตัวจริง ปอกแป๊ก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 เอาเด้เอาเด้ มา Again again มันแอบปะวะ
You seem nice.
สมุโร่มาล่องหนได้นะครับ ทีนี้ นี่ไงแม่งโผล่ข้างหลังละ สู้ได้ไหมอ่ะ เจอละ อะไร เฮ้อเฮ้อเดี๋ยวปัดเอาตาย เออ ล่องหนไปแล้วครับ สวย เราอยู่กับแอสโมเดนนะครับ อาศัยว่ามี skill คอยช่วยกันเองนะ มันอยู่หลังบ้านแล้วตัวนั้น ดันได้ดันฮะ เพราะว่าข้อดีของแอสโมเดนก็คือว่าเขาเป็นสายดันบ้านนะครับ เขามีการ summon เจ้าตัว golem น้อยเนี่ยออกมานะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ในจุดนี้แหละให้เป็นประโยชน์ เราอยู่กับเขาไปยาวๆ ซามูโร่หัวหน้ามาเราเคลี้ยงฮะ เอาให้เลือดเขาน้อยๆเข้าไว้นะ ถ้าที่จะทำได้ เพราะเวลาที่เขาแยกร่างมา ตัวตัวปลอมของเขาก็จะเลือดน้อยตามนะ ปอกแป๊ก อ่า ป้อมกระสุนหมดว่ะ ได้ที ได้ทีบอกเลย ซามูโร่เขาน่าจะกลับบ้านไปแล้วฮะ ผมยิงประตูทิ้งก่อนนะ จะได้เห็นถนัดถนัด โอเค ทำไม ทำไม เอ
The altars will be ours.
อ นั่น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 เอาทำไม ทำไมดีเฟกไปฮะ เดี๋ยวเอาตายเลยเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เอ้ย ทำมันเป็นซ่าๆเนี่ย เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ กลับไป <laughs> สมุโร่ไปบนนะ
Choose a talent.
ตรงไหนดีวะ <laughs> เดี๋ยว เอาดราก้อนคลอมา มันเป็นสไตล์การเล่นของแต่ละคนนะ เฮ้ย
Finally, the altars are ready. Capture them, heroes, and be quick about it.
ดีเฟกไม่ทัน โอเค ทันแล้ว
Begin.
ฆ่ามัน ฆ่ามัน กด กดอยู่ มีคนกดอยู่ โอเค ได้ไหม ได้ละ
If you learn your lesson.
ฝั่งมันน่าจะได้ไปสองอันนะครับ ผมว่าก็เพียงพอแล้ว
Well done.
เราก็มาดันบ้านต่อครับ โอ้โห ป้อมยิงอีกเออ
Our towers assail the Raven Lord!
สองนัดเลยเหรอ บ้าเอ้ย เรียกไหมฮะเรา ไล่เคลียร์ให้ไวที่สุด อื้อ เจ็บ เอ้ย เดี๋ยวกระตุก อะไรวะ โห มีตายแน่นอนครับงานนี้ โอ้โห อาราลักษ์เขาโผล่มาจังหวะเซอร์ไพรส์นะ โอ้ย ผมดันบ้านเขาจะได้อยู่แล้วเชียวนะเมื่อกี้เนี่ย จะเอาป้อมอย่างนี้เดียวเอง ปึ๊บ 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 อ๋อ โอ้โห ยิงไกลจังวะ เฮ้ย เฮ้ย เก็บ เก็บ เก็บแบบหน้ามือก่อน โอเค มันน่าจะแอบตรงพุ่มหญ้า อ้า อีกแล้ว เฮ้ย มึงเอาใช่ไหม มา แวบ ถอยก็ได้วะ เออ โอ้ย ยิงกูจัง เฮ้ย ใครก็ได้เก็บพอร์ตฮิวหน่อย เก็บให้หน่อย โอ้โห ไม่ได้เก็บด้วยนะ ผมจะอยู่ไม่ได้เอา ไม่ใช่อะไร นิดเดียวเองอะ ป้อมมันก็นิดเดียวเองอะ ไปแล้วฮะ อยู่ไม่ได้แล้วนะ <laughs> เซ็ง
I am the soul in the shadows.
ว่ะกลับก็ได้วะ เดี๋ยวมาใหม่นะ
We must retreat.
<coughs> เลนล่างเราฝั่งเราไปลุงมาถึงสามนะครับ เพราะว่าแอสโมเดนเขาดันบ้านเรานะเมื่อกี้นี้
Ah, not long now. The altars are
โอ้โห จังหวะปะทะแน่เลยงานนี้ได้ไฟท์แน่เลยอะ
rising. Ready yourselves. We must claim them first.
น่าโมเดลดิ้งเขาลงมาแล้วฮะ ผมขอแวะกลางก่อนได้ไหม
I know my purpose.
ผมจะไปช่วยดีไหมอะ หรือว่ายังไงดีวะ ต้องไปช่วยหรือเปล่า เฮ้ย เอาหน่อยก็ได้ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เดินผ่านอย่างนี้ อะไรเอ้า โดดเป็นคนเดียวเหรอ เจอแน่ เฮ้ย ไม่เจอได้ไง โอ้โห มาทางนี้
My purpose. Let the altars stand ready.
เรียบร้อยฮะ
Capture them before the Raven Lord's pawns do.
เรียบร้อย อีก โดดลงมา ดราก้อนคอปาดไป ดิเฟก
Double kill.
เอื้อ อื้อหือ ปาดออกไม่ทันนะ
You will return.
โห ซามูโร่ฝั่งเขาก็เอาอยู่ด้วยใช่ไหมเนี่ย พลาดเลยนะ ทีมไฟท์เสียเปรียบนะครับ เพราะว่าฝั่งเขามัน ถ้าพูดในแง่ว่าฝั่งเขามีซามูโร่เนี่ย ได้เปรียบฝั่งเราเยอะเลยนะ
Oppose the Raven Lord. Suffer.
เพราะว่าเป็นตัวที่ปวดมากครับ อ้าว ลด cooldown หรือว่าเอาป้องกันดีทีนี้ ขอเลือกแป๊บหนึ่ง
Is not complete.
ยังไงก็เน้นที่ลด cooldown ไปก่อนแล้วกันนะ เสาเมื่อกี้เราเสียไปนะครับ เก็บไม่ได้เลยนะ
I move to strike.
อื้อหือ อื้อหือ
Soul in the shadows.
ไปไหนวะ เฮ้ย โดนตัวตัวกับซามูโร่ในสู้ยากหน่อยนะครับ ถ้าเราไม่มีท่า เอ โอ อี ไปสู้เขานะ
終わりにしてやる。My soul seeks
ต้องยื้อ late game ให้ได้ เกมนี้ถ้ายื้อ late game เนี่ยสนุกแน่เลย เออ เอาป้อมก่อน ยิงได้ไหม โอเคพัง เก็บมา
終わりにしてやる。
เก็บมาสิ โอเค พยายามนะครับในการจะดันบ้านเข้าไปนะ <coughs> ข้างล่างอีกฝั่งกำลังรวมตัวกันดันอยู่ ไม่ต้องปิง
The battle continues.
เอากลางให้ได้กันไปก่อนสิ
You are outmatched.
นี่แน่ เข้ามาเดเข้ามาเดอันนั้นแน่ อื้อหือ โดนฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่โดนนะโดนนะ อะไรเล่า ฮึบ จัม ถอยเลยจ้า
You are injured.
แม่งมากันหมดเลย
Head to a healing fountain while you can.
The altars rise again, heroes.
อื้อหือ เลือดผมมันไม่พร้อมสุดๆเลยอ่ะ
終わりにしてやる。
อือหือ
I know my purpose.
ข้างบนเขาตีบ้านเราอยู่ฮะ
Choose a talent.
มาแล้ว X-Strike จะ ใช้ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย ตายไหมเยี่ยม เห็นมาพอดีนะ
Servants to their
สะบัด Dragon Claw
double kill.
Deflect ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กโห golem ว่ะ เออเหอะเออเหอะแปลงลงแปลงร่างกันขนาดนี้กูไม่อยู่แล้ว นี่แน่ <laughs> อ้าโอ้เจ็บ
My blade.
ปาดเอออยู่ไม่ได้แล้วสู้ไม่ได้เออ เออเอาวะ
The Raven Lord will not keep me.
ตายสิวะเออ
Your enemies fall before you.
อุ้ยวินเฉยกลับแล้วจ้าสมุโร่หาย
The Raven Lord will fall before
สมุโร่หายเดี๋ยวกลับก่อนนั่นไงเราสมุโร่หาย
I know.
เพื่อนเราตายไปหนึ่งนะกดเสาได้ถือว่าโอเคแล้วครับ ตายไหมนะรอดไหมนะโอ้ยโอ้ยต้องรีบตามไปช่วยก่อนฮะ รอดอยู่ครับ ถอยจ้าถอยจ้าอย่าไปสู้กับมันไม่คุ้มไม่คุ้ม
I need to pull back.
I am the soul in the shadows.
เมื่อกี้ก็เป็นข้อดีของ X-Strike นะครับที่มันมีระยะทำการที่ค่อนข้างจะไกลนะตอนที่ผมใช้ฆ่าเจ้าซามูโร่ไปนะ สุดแรงพอดีนะครับเห็นมันกำลังเดินหนีไปเลยนะ เราก็สับใส่มันเลยทีนี้
My aim is unerring.
เอาไงดีว่าปาดก็ไม่เปิดแล้ว ฟอสให้มันโดนๆหน่อยเด้
Speaks about
โอ้โหแล้วเดินทิ้งกันเลยจะบ้าเหรอ
One of our towers has been snatched away.
เออ กดน้ำพุได้ว่ะเดี๋ยวนะ หากดน้ำพุแป๊บหนึ่งถอยเลยครับถอยเลยครับไม่สู้นะ
Is my path.
มูนดิ้งเขา เป็นอ่าแท้งที่ดีกว่านะครับในเกมนี้นะเพราะว่าเขามีสตันนั่นเองนะ ข้างบนทำอะไรกันอ่ะโอ้โหข้างบนก็จะเอามันอีกอะ ช้านายเป็นแท้งนายช้ามาก
Let the altars rise!
ดันป้อมเอ้ยดันป้อมไม่ได้สักทีนะครับ
Choose a talent. This is my
ปาดบ่อยมันจะได้ปาดบ่อยไหมเนี่ยเพราะผมว่า เท่าที่เห็นเนี่ยคือใน teamfight เนี่ยผมตายค่อนข้างไวเหมือนกันนะไม่หนีออกก็ตายออกอะ <laughs> ทีนี้ถ้าอัพตีแล้วจะได้ลด cooldown ในการปาดเนี่ยยังไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นพอหรือเปล่าเอาเป็นเพิ่มความแรงของการปาดาวกระจายต่อกันแล้วกันครับ
Capture the altars, and we shall deal the Raven Lord a grievous blow.
สู้ดิ
Hero must be dealt.
ฮะ โดดออกให้ทันอ่าโอ้โหเจอข้างหน้าอีก
You will rise again, hero.
ทีมเราเขาไปไหนกันหมดอ่ะ <laughs>
I am the Gravekeeper after all.
โอ้ยกว่าจะมากัน เออจังหวะนี้ผมมองว่าทีมผมช้ามากเลยนะครับกว่าจะมากันนะแล้วข้างบนนั้นยังอยู่อย่างนั้นเลยอ่ะเออ <laughs>
Meet your doom.
คือเขาไม่น่าไปอยู่อย่างนั้นนะเพราะว่าเขาไม่สามารถกันอะไรอารักษ์ได้อยู่แล้วนะครับเออเขาควรมาข้างล่างแล้วปล่อยข้างบนมันแตกไปแล้วค่อยยึดคืนทีหลังก็ยังทันนะ <laughs> กลายเป็นว่าแท้งเกมนี้เล่นไม่เป็นเลยนะครับแท้งไม่ได้แท้งให้เลยนะ โอ้ข้างล่างฝั่งเขาได้ป้อมมาแล้วด้วย
Is not complete.
คือเขาอยู่ตัวตัวกับอารักษ์เขาสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับเขาทำอะไรอ่ะ
Well done. Another tower obeys me.
เออ สู้แบบมาช่วยยันทีม
The enemy has taken a tower!
ไฟให้เพื่อนดีกว่านะ โอ้ยฝั่งยึดป้อมได้หมดเลย อือหือ ลงมาตีกันสนุกสนานฮะ แล้วผมโดนด้วยเรื่องของเรื่องจังๆเลย ต่อกันไหมล่ะ
We must retreat.
อย่างที่ผมบอกนะครับอีกฝั่งเขามีพลังในการดันป้อมที่มากกว่าจริงๆนะ
Destroy
มีซาโมโร่นะครับยึดแคมป์เพลินเลยซาโมโร่ฝั่งนั้นนะ ทำอะไรไม่ได้ครับต้องปล่อยพังไปนะมาเอา
Our tower has fallen.
กลางคืน
We have secured a tower.
เฮ้ยเดี๋ยวก็ตายตรงนั้นหรอก
Another altar under attack. Double kill. Do not let them take our towers.
ต้องเอามันให้ตาย
We have taken a tower.
เพี้ยง เรียบร้อยเออ
Enemy slain.
ซ่านัก
Lay claim to the altars.
ทำมาเป็นไม่หนีแล้วเถอะ
Not disappoint me. All towers.
กดอยู่นะกดอยู่นะโอเค
Fire! This realm is mine.
ผมหนีครับผมไม่อยู่แล้วนะเลือดผมไม่ได้จริงๆ น่าปล่อยเขาตีกันไหมฮะค้างนิดนึงนะโอเควินด้วยฮะ
Show the Raven Lord the extent of my
วินใน การสู้กับฮีโร่ นะครับแต่แพ้เรื่องป้อมนะตอนนี้ <laughs> ผมไปดันกลางต่อดีกว่าตอนนั้นตายไหมน่ะถอยดิเฮ้ย
towers.
ไปยืนสู้แล้วอันติโดนไหมนะถอยถอยถอย
Destroy the Raven Lord! Good. Another tower is mine.
มันไปแท้งใน เวลาที่ไม่น่าไปแท้งอ่ะ
Heroes, I have opened a tunnel near our core that leads to the battleground center.
นั่นแน่ หลบฮะไม่ได้กิน ผมไม่ง่ายหรอก
Use it well,
จะฟินอะไรกันนะกันหนารู้อยู่แล้วล่ะนะ ฝั่งเข้ามาสายด้านบ้านขนาดนี้ อันตรายแล้วจ้า
My soul seeks.
เอาไม่ฮะฝั่งนั้นเขาไปถ่ายกลางกันนะ
This fort.
จะแลกล่างไหมล่ะส่งอาราลักษ์มากันอีกอะ ฆ่าเขายากนะไปกลางเลยฮะ
To strike.
มูลดินมูลดินมูลดิน หนึ่งศพ
Your enemies fall.
เอาไป X-Strike ด้วยดูสิ
Double kill.
นี่ นะ
Triple kill.
ยืนอยู่กันเป็นคณะขนาดนี้เนี่ยงานเราเลยนะ
Well fought.
ตายเรียบครับ เป็นอารักษ์ฝั่งตรงข้ามนะครับที่รอด
Capture this mercenary.
อย่าเพิ่งเอาบอสเอาป้อมก่อนได้ไหม
Killing spree. Be ready. The altars are rising from the mist.
ต้องเอาป้อมก่อนแล้วกดเสาโถเอ้ย ได้ละ
The Raven Lord has lost a tower.
โอเคฮะ
How unfortunate.
We should capture this mercenary camp.
ได้นะครับน่าจะสบายๆเพราะฝั่งตรงข้ามเขายังไม่เกิดกันด้วยนะ โอเคกดคนนึงเด้ผมยืนดูให้เออ
Do not let the altars fall into the Raven Lord's talons! Yes, heroes, activate the towers!
ยังกดไม่ได้อีกตายด้วยนะน่ะ โอ้ย
Well done.
ไม่ไหวฮะ ผมจะรอปาดช่วยเขากันได้ไหมน่าจะไม่ได้ด้วยโอ้โหนี่ตัวจริงเหรอวะน่ะชิบหายแล้ว ผมตายเนี่ย <laughs> ไปเล่นเลย เฮ้ยอย่ามานะโอ้ยยาวครับกลับเลยนะ เอาไม่ได้นะครับเมื่อกี้นี้ แท้งเขาไม่เป็นเมื่อกี้นะเจ้าอาทัสอ่ะเขาน่าจะเดินมาบังด้วยกันกับผมนะก็ไปเดินวนๆอยู่ตรงเสานะครับมันไม่ช่วยอะไรเหรอนะ คือคุณต้องเดินไปให้มันเจอฮีโร่เลยไม่ใช่ว่าจะไปแอบตรงเสามันจะไปช่วยอะไรได้ฝั่งตรงข้ามเขาก็เห็นพื้นที่อยู่นะ แต่ดีที่เราได้เปรียบอยู่พอสมควรนะครับเมื่อกี้นี้ก็ได้บอสไปด้วยนะ ฝั่งเขาไปเอาป้อมตรงกลางคืนแล้วฮะ
Be careful! We've lost a tower!
เอาจริงปะเนี่ยเอาจริงปะเนี่ยอ้าวอ้าวอ้าวหนีอย่างงี้รู้ดิ หนีอย่างงี้ก็รู้หืมมันร้ายว่ะเฮ้ย เฮ้ยมานี่มานี่นะ อุ้ยอุ้ย ตายซะเออเหอไม่ตายกูตายสิงานนี้ยาวเลยยาวเลยเลือดบดหลอดเลยเออ หือคลิปยิงอีก
Your killing spree has ended.
<laughs> ชีวิต
The Raven Lord's heroes have taken a tower.
เฮ้ยผมไม่ได้นะ นี่แบบว่าเป็นการที่จะไปเอาซามูโร่มันเอายากจริงนะเขาล่องหนแล้วแบบเออเมื่อกี้เขา step ดีมากเลยนะ ทีนี้แหละอ่าเป็น talent เจ้าปัญหานะครับอะไรว่ายี่สิบนั่นเองนะ ใช้อันนี้ก็ดีอ่ะเพราะเพราะว่าเราจะได้ใช้ X-Strike ได้บ่อยๆนะครับแต่ทีเนี้ยสะท้อนหมู่ผมว่ามันก็ work อยู่นะ แต่ในกลางดง fight ผมไม่ได้กระโดดเข้าไปใช้สักเท่าไหร่หรอก ซามูโร่เขา ไม่ได้ใช้ ulti ปั่นด้วยนะครับยังไม่
Yes, my grip upon this realm tightens.
เห็นเขาใช้นะเขาน่าจะอัพเป็นไอ้เจ้าอีกอันนึงมานะครับที่ใช้ควบคุมตัวปลอมได้นั่นเองนะ ทีนี้ deflect หมู่น่าจะไม่ใช่ตัวเลือกครับเพราะว่า พลังในการ burst damage ของฝั่งตรงข้ามเขาไม่ได้โจมตีผมกันเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ตายกันยับเลย <laughs> โอเคครับเอาเป็น Living Weapon นะ
The tower is under my control.
เลือกใช้เป็นใช้ Ultimate ได้บ่อยดีกว่านะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับทรงๆ คงรอวัดกันอีกทีตอนเสามาแล้วก็บอสเกิดนะครับ
Soon, the altars will be ours.
พูดปั๊บมาเลยเว้ย เสียเปรียบเรื่อง team fight นี่แหละตอนนี้
Is not complete.
แต่เลือดเต็มกันหมดอยู่นะโอเคครับ
Be careful! We've lost a tower!
เอาให้ได้เป็นอันๆไปก็พอฮะ เราก็เน้นเอาของเราไว้ให้ได้ก็พอ แต่ผมต้องไปป่วนเขาให้ใช่ไหมเนี่ย มันต้องมีร่องหนมาหาผมอยู่แล้วฮะมันเป็นใจที่ตามสูตรตายตัวมากเลยนะ
Go! Do not let the altars fall into the Raven Lord's
ตายไหมเนี่ยอ่ะ เหลือเจ็ดวินะครับพอใช้ไปแล้วนะแต่ก็ได้เท่านั้นนะ แล้วข้างบนก็ทำอะไรอ่ะ <laughs> ทีมเรา
If you learn your lesson
ผมนี่ปวดหัวนะแต่ก็คือเออ
this time.
save ไม่ได้เลยนะ คือผมกะเข้าไปจะยื้อเวลาให้นะครับเพราะว่าทีมของเราพอกดเสาเสร็จใช่ไหมเขาจะได้มาช่วยกัน
Now you shall fall.
กลายเป็นว่ามาทิ้งผมไปตายกันเฉยเลยรู้งี้ผมไม่เข้าไปหรอกนะ <laughs> โอ้ยเซ็ง แต่เมื่อกี้ใช้ ulti ทีเดียวใน cooldown เหลือแค่เจ็ดวิเองนะครับถ้ามีคนเข้ามา
Do not let them take our towers.
ช่วยยื้อให้อีกเนี่ยผม จะใช้ได้อีกทีด้วยซ้ำนะ แต่นั่นแหละกลายเป็นว่าผมถูกทิ้งให้ตายเพียงลำพังนะ <laughs> ทำมาโคตรเซ็งเลยทีม มาคนเดียวก็ต้องทำใจนะฮะ เราไม่สามารถเดาใจผู้เล่นได้นะครับว่าแต่ละคนเขาคิดแบบไหนนะ เมื่อกี้นี้เจ้าอาวอลล่าฝั่งเราเขาคิดว่าไปเอาแคมป์มาดีซึ่งเอาแคมป์มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ เพราะมันดันไปไม่ถึงไปแล้วครับแล้วฝั่งตรงข้ามมันก็อยู่แค่ตรงนี้เองนะเขาเอา point เสร็จเขาก็ขึ้นมากันก็ได้แล้วนะครับ
One of our towers has been snatched away.
เจ้าฟักทองไม่พอไประเบิดป้อมแล้วแล้วป้อมแล้วก็แตกแหกกระเจิงกันหมด <laughs> เป็นเกมที่อยู่ดีๆก็ตึงซะงั้นนะ
Well done.
<coughs>
Another tower obeys me.
ซึ่งงานตี tower ไม่ใช่เรื่องของผมแล้วตอนนี้จะแพ้จะชนะนี่น่าจะต้องช่างมันแล้วครับ เราจะมาโชว์ skill กันอย่างเดียวนะว่าการใช้ Living Weapon กับศัตรูเยอะๆเนี่ยมันดีแค่ไหนนะครับ โดนตัวเดียวว่ะ แต่ก็ดี ก็ยังดี นี่ครับ ใช้ได้อีกทีนะ นี่โดนอีกตัวครับ
Kill.
เมื่อกี้ผมใช้ได้อีกทีนะ ไม่มั่นใจว่ามันโดนกี่ตัว แต่ถึงกับ cooldown reset เลยอ่ะ มันอยู่ไหนอีก มันอยู่ไหนอีก ข้างล่างฮะ จังหวะนี้เราฆ่าคนอย่างเดียวแล้ว ลมเสียมากเลยเมื่อกี้โดนทิ้ง
Be ready. The altars are rising.
อะไรของเองอะไรของเอง ปาดไปดิ มา เอาหน้ามา สู้ว่างั้น ตัวใหญ่เลย โอเค โอเค ลุมมัน อืมหมันไส้ว่ะ ตัวใหญ่เหรอ ตัวใหญ่เหรอ
Tower is under
อย่าตัวเล็กนะ บอก บอกคำเดียวว่าอย่าตัวเล็กนะอียังยังมาทำยงโยยงหยก อะไรเล่า Dragon Claw ปาด ยิง ยิงอีก ยิงเข้าไป ยิงแม่งเข้าไป มึงตายอยู่แล้วแหละ ไม่รอด deflect
Capture
โอ้โห
before the Raven Lords pawns.
เอ้ย ตาย กูตาย งานนี้กูตายแล้วอ่ะอ่ะเออ แลกกันไป
Activate the towers.
โอ้โหก็เซ็ง
We have secured a tower.
deflect ไม่พอให้มันตายนะ แม่งแรงไม่พอนะ แล้วชนะเกมนี้มาได้นะครับ ที่ผมคิดว่าเมื่อกี้ก็คือว่าจะกระโดดเข้าไปแล้วกด deflect ให้ป้อมมันยิงผมแล้วสะท้อนใส่เจ้ามูลารินให้ตายไปนะ กลายเป็นว่าเอามันไม่ตายเฉยเลยมันกลับร่างพอดีนะ
M V P.
ก็โอเคครับ อย่างน้อยก็ยัง win-win อยู่นะตานี้ แต่น่าจะไม่ติดอันดับ เฮ้ยติดว่ะ โอ้ได้ทีมฮีโร่ damage ครับ ช็อต X-Strike สองทีนั่นแหละนะครับ คิดว่าทำ damage ได้เยอะมากๆเลยนะ ยังไงก็ย้อนกลับไปกดดูอีกทีก็ได้นะครับช็อตนั้น <laughs> อันนี้เป็นความสามารถใน teamfight นะครับของเจ้า talent ที่มีชื่อว่า Living Weapon นั่นเองนะครับ คือเมื่อมีศัตรูอยู่เยอะๆเนี่ย แล้วเราใช้ X-Strike ใส่เนี่ย คือ damage มันทำค่อนข้างเป็นวงกว้างเลยนะครับ เมื่อกี้ตอนที่ผมใช้รอบที่สองอะเจ้านาซิโบเหมือนว่าจะไม่ค่อยโดนด้วยนะ แต่ก็กลายเป็นว่าตอนที่ช็อตระเบิดพื้นอะโดนนะครับทำให้เขาตายอยู่ดีนะ ลืมกดดูเลยครับว่าเมื่อกี้ตอนที่มันไอเนี่ยอ่าเลเวลเต็มแล้วอะ X-Strike ของเราความแรงมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าใช้ใน teamfight เมื่อกี้ก็ถือว่าพลังทำลายล้างสูงนะครับ อีกฝั่งนี่แบบว่าวงแตกนะ แต่ยิ่งผมโดดได้สองทีแล้วนะเมื่อกี้นี้ แต่ทีที่สองใช้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเน้นว่าเราจะเอาไปเก็บใช้ฆ่าเจ้านาซิโบนะ ก็ part นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ เป็น X-Strike นะครับ ใช้กับ Living Weapon นั่นเองนะ อันนี้นะครับ Living Weapon เขาบอกว่าถ้าโดนตัวหนึ่งลด cooldown สิบสองวินะครับ แล้วก็ cooldown ดั้งเดิมของท่าเนี่ยมันนานอยู่นะ มันตั้ง แปดสิบ วิน่ะ เออ นานมากๆเลยนะครับ แต่นั่นแหละครับ ใช้ในดง teamfight อ่ะ โดนหลายตัวมากๆเลยอ่ะโอ้แปดสิบวิ แล้วมันลดแบบ เมื่อกี้ผมใช้ได้ใหม่อีกรอบนึงเลยอ่ะ เออ น่าจะโดนทุกตัวเลยมั้งเผลอๆ รอบที่ใช้ช็อตสุดท้ายนะครับ ที่กระโดดลงเสร็จปั๊บใช้ได้อีกทีทันทีเลยนะ ก็ถือว่าโอเคทีเดียวนะครับ แต่นั่นแหละครับ แต่ส่วนใหญ่ปกติแล้วเนี่ย ผมจะเลือกใช้เป็นซันชินจะดีกว่านะ แต่ตาเนี้ยมันรอดอ่ามันใช้ไม่ได้ตรงที่ว่าอีกฝั่งเขาไม่ค่อยได้ตีผมตอน deflect นะครับ ทำให้มองแล้วมันจะใช้ไม่ค่อยคุ้มนะครับ การจะใช้ skill deflect ให้คุ้มที่สุดน่ะ อ่าจะเหมาะกับศัตรูที่เขาใช้ skill หรือว่า ultimate ที่เขาไม่สามารถหยุดได้นะครับ อย่างเช่น ultimate ของบาวล่านะครับ ถ้าเขาใช้เป็นไอ้เจ้าท่าของ Reaper ที่มันยิงรอบตัว ท่านั้นเวลาที่เขาใช้แล้วเขาไม่สามารถ cancel มันได้ เราจะใช้ใช้ skill deflect ได้แบบเต็มประสิทธิภาพมากครับ เขาหมุนหมุนมาใช่ไหมครับ แล้วก็กด deflect เดินใส่เขาเลยครับ ยังไงมันก็ deflect โดนอยู่แล้วนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมเล็งไว้ในตามเมื่อกี้ก็คือเจ้าซามูโร่นะครับ เหมือนว่าเขาคงรู้ทางอ่ะเขาเลยไม่ได้อัพ ulti เป็นท่าปั่นเข้ามานะครับ ultimate ที่เป็นท่าปั่นของซามูโร่ damage มันรุนแรงมากเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ มันจะเป็นชื่อท่าอะไรเนี่ยเจ้า Blade Blade Storm เนี่ยนะครับ แต่เขาไม่ได้ใช้นะครับ ตามเมื่อกี้เขาน่าจะอัพเป็นอีกอันหนึ่งเพื่อทำให้สามารถคุมตัวปลอมหนีผมได้ มันจะมีช็อตหนึ่งที่เขาคุมตัวปลอมหนีนะครับ ผมคิดว่าเป็นตัวจริงนะ เพราะว่าตามหลักปกติแล้วถ้าไม่อัพ skill นี้นะครับ ตัวปลอมของซามูโร่นั้นจะไม่สามารถควบคุมได้นะครับ อ่าเขาหลอกผมซะแบบโหเป็นไก่ตาแตกเลยอะก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ part นี้นะครับ เป็น Genji เนาะสาย X-Strike นะครับ ก็คิดว่าความคุ้มค่าก็พอจะโอเคอยู่นะครับ คือถ้าเรามาทาง X-Strike แล้วเนี่ย การอัพให้มาลด cooldown ของ skill ลงเนี่ย ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ มันก็คุ้มสุดๆอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันขึ้นชื่อว่าเป็น skill ultimate นะครับ ใช้ให้ได้บ่อยๆ ยังไงมันก็น่าจะได้ประสิทธิภาพสูงสุด แต่มันมีตัวเลือกหลายๆปัจจัยเข้ามาเกี่ยวนะครับ ซึ่งในบางปัจจัยนั้นองค์ประกอบด้วยนะครับซันชินอันนี้น่าจะดีกว่า Living Weapon นะครับ ในกรณีที่เจอกับคู่ต่อสู้ที่เขาเป็น skill ที่เขาอย่างที่ผมได้อธิบายไปนะครับ ที่เขาไม่สามารถ cancel skill ตัวเองได้แล้วเรา deflect ได้เนี่ย การใช้ซันชินจะคุ้มกว่านะครับ เพราะว่าเป้าหมายของการเล่นเป็น Assassin เนี่ยก็คือการฆ่าศัตรูให้ได้นั่นเองนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้ skill ultimate ได้บ่อย หรือว่าจะใช้ซันชินสะท้อนก็ตามนะครับ ถ้าเราคิดว่าใช้อันไหนแล้วมันสามารถที่จะฆ่าศัตรูได้ไวที่สุด ก็เลือกเป็นอันนั้นไปน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ ก็สำหรับ part นี้ก็จบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ มีคำแนะนำติชมข้อสงสัยอะไรก็ comment พูดคุยกันในด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ